วันนี้เอแคร์ก็โทรมาตอนเช้าว่าพาไปหัวหินหน่อย พาไอซ์ไปเที่ยว ก็คงคิดว่าสนุกแหละ มาหลายๆคนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เฉลย สนุกแหละ มาหลายๆคน ทริปนี้กูมาหัวหินคนเดียว สวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะเอ
สวัสดีค่ะ
เอแคร์สวัสดี
พี่ค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยเห็นทะเลอ่ะนี่เรามาทะเลเหรอเนี่ยหลับตั้งแต่ลาดพร้าวแปดเจ็ดแต่ตื่นมาเจอทะเลอ่ะ
ถึงแล้ว ที่พักของเรา เอาของไปเก็บกันเร็ว
ยังไงวะน่ะ
ไม่เคยหยิบรองเท้าให้ใครเลย ไม่เคยปิดประตูให้ใคร
เกี่ยว
พอมีแฟนมันเปลี่ยนไปจริงๆ
ไม่เกี่ยวพี่อ้อม
Thank you, babe.
君の虜になってしまえばきっ
ขอพูดคำหนึ่งได้ไหม ทุเรศ
พี่อ้อม
ว่า
อีดอก บุรี
คืออะไรอ่ะ
เอารักก็คือรัก
เอ้ย เคยมีแฟนไหมอะถามจริง ดูระวังตัวไม่เป็นน่ะกลายเป็นคนที่อายไปเลยนะ
นี่อะไรเนี่ยนี่ไลฟ์เหรอ
ไม่ใช่คือกูอะว่าแบบเอ้ยมาเสียตังค์เหนื่อยด้วยแล้วก็เลยแบบลองทำคลิปไปขายดีกว่า
อืม เออได้คอนเทนต์เหรอ
เออทำคลิปไปขายขายมึง
ขายใคร พี่อ้อม มันเป็นคนประเภทไหนวะ คิดในใจเมื่อกี้อยู่บนรถพี่อ้อมเขาจะเปิดเพจแล้วแน่เลยว่ะ อ๋อเราไปขายเหรอ
เปล่าไม่ได้เปิดเพจไม่ชอบทำอะไรมันเหนื่อยกับตัวเอง
เออเดี๋ยวกลางๆแล้วหาวิซีมาทา
ไม่ไม่ไม่ขายของอันนี้ก่อนเปิดตัวก่อน
โอเค
เออไอ้แค่ไอ้อะ ไอ้อะ
พี่อ้อม
<laughs> มองไม่เห็นก่อนใหม่ หายไปแล้วมาคนเดียวอ้าวมีแฟนด้วย เขาแทนน้ำให้เองกินด้วยอะเอแคร์
เว้ย
เสียสละด้วยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ตักข้าวให้กันด้วยอ่ะ
อ่ะเลยไม่ต้องรอ
มีการตักออก ตัก
คนอื่นอะสั่งใหม่หรอ
โอ้ยร้อยอ้อมเหมือนให้หนูชิม
เชี่ยนะ อุ้ยกินข้าวกินขนมหวานๆกับวิวเนี้ยไงวะ เย้ย ถ้าชาติหน้ามีจริงลูกช้างขอเกิดเป็นเอแคร์ด้วยเถิด
เดี๋ยว
พูดเล่น เห็นอนาคตของเราไหม มืดสนิท
ว่างเปล่า
พี่คะเขาเป็นแฟนกันเขาเพิ่งเป็นแฟนกันวันเนี้ย
ขอให้รักกันนานๆนะ
เสี่ยวพี่อ้อม
เราดูเยอะเลย
เธอมีแววนี่นะเนี่ย
อะไร
จะได้แฟนเป็น beauty blogger จริงๆนี่ลายนิ้วมือมันบอกเธอมีแววอันนี้นะเนี่ยใส่วิก
จริงเหรอ บูลลี่
โอ้ยเธอจะถ่ายอะไรนักหนากว่าจะได้กินแม่คุณ ใส่กล้องฟิล์มมันเนี่ย โอ้ยกว่าจะได้กิน เดี๋ยวก่อนนะ
เท่อะ
เพิ่งวีนมันว่าเมื่อไหร่จะได้กินใส่นักหนาอีนี่เอาเอาไปจัดเซตเลย เป็นไร
ตรงนู้นมันถ่ายไม่สะใจ
อ่าวพฤติกรรมเราเลียนแบบ
ไม่ได้แดกอะไรเหี้ย เค้กก้อนเนี้ยนะ กับอีเนี่ย อะไรน่ารักกว่ากัน ตายวาสนาเนาะเอแคร์หล่อนน่ะ อิ่มยังวันเนี้ย
อยาก
อิ่มบ้าง
ทำไง
ลองอิ่มดู
ฝึกยังไงฝึกยังไงอยากรู้
คือเราไม่หิวอะ
ไม่เข้าใจ
ไม่มีใครเขาต้องเรียนวิชาอิ่ม แม่สองคนนี้เป็นอะไรกัน
กูกิ๊กอะ
นี่จะเข้ามาอยู่ในคลิปของเอแคร์จือปากคนยอดดูเป็นล้านเป็นแสนนะเผื่อมีพ่อไม้เขามาสนใจเราทำตัวดีๆหน่อย
เออ
ไม่เอามีผัวแล้ว
แล้วสมหวังอะยังไง
เราสวยด้วยแหละเราก็เลยเลือกไง
สวยเลือกได้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านหมูกระทะที่ท่าตะเคอนะคะหนองยาป้องจังหวัดเพชรบุร
ไทยีอินเหรอ
ไทยอิน
เออน่ารักจัง
เราต้องนั่งมองเขากินโดยที่เราโสดเรารู้สึกไง
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตามตาสมหวังมา
เอ้ย กอดแฟนเลยเหรอ
เขาแอบถ่ายคู่เราเนี่ย
ยายแม่เรารู้ไหมเนี่ยว่าเราทำตัวไง แล้วเขาว่าไงมั่ง
ก็ปกติหนูอยู่บ้านก็กอดแม่กับยายแบบเนี้ยตลอดเวลา
แต่นี่มันเป็นความรักแบบหนุ่มสาว อาหารเช้านะคะอืม รูปตูดเหรออะไรอ่ะ เอาหัวใจ เอ้ย เขาทำหัวใจให้หล่อนน่ะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องร้องเพลง อ่า เห็นปะ ปิดก็เหมือนกันร้องเหมือนเดิม
อุ้ยผีต้องลองปิดแผ่น ไม่ตั้งใจอ่ะมันปิดไม่ลงเนี่ย ไม่ลง เร็วๆร้อง จบ
Don't make me close one more door.
I don't wanna hurt anymore. Don't walk away from me, no. I have nothing, nothing, nothing.
อุ้ยถ้ามีใครมาร้องเพลงกูแบบนี้นะ หวยแข็งไม่ไหว ลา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  ลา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 
ไป มันก็มีคนทำได้เหรอเนี่ย ทำไมคะ
หล่อนเนี่ยมันวาสนาดีจริงๆเลยมีแฟนน่ารักด้วยนะ
คือเขาจะเป็นคนที่เป็นห่วงหนู
อืม
จับหนูล้างมือทั้งวัน
เราสกปรกหรือเปล่า เห็นฉีดน้ำหอมฉีดอะไรให้มันอับอับเนาะไม่ใช่กลิ่นตัวนะกลิ่นหลังหู ไอ้รักเอแคร์ที่ตรงไหนพี่อยากรู้จริง
ตลก <laughs> อ้วงด้วย
แค่นั้น
มีอะไรอีกเหตุผลอื่น อ้าว
ค้างเขากลมอะไรเงี้ยชอบที่ตรงไหนป่ะหรือผมที่เขาเพิ่งปลูกมาช่อนี้หรือตรงไหน เขาอะ นอนหลับพร้อมกันเพื่อที่จะได้ไปเจอกันในฝัน ในโลกของความเป็นจริงอะ ผู้ใหญ่กีดกัน แคร์และไอซ์ก็เลยนัดไปเจอกันไปมีเพศสัมพันธ์กันในฝัน อันนี้ไม่ได้กลนะ คางเสียว ทริปวันนี้ก็จบลงแล้วนะมีอะไรฝากบอกเอแคร์ไหมคะ
รักนะ ได้ยินหรือเปล่า
มีอะไรฝากบอกไอซ์ไหมคะ
รักนะ อ่ะ ไม่จบอีก
เผื่อจูบกันน่ะ
ไม่จูบไม่จูบละ นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
บูลลี่
บีบีแต่งหน้าด้วยเหรอ
ไม่ก็คอนซีลเลอร์ไง
อุ้ยดีใจนะที่เธอแต่งหน้าเพราะอยากให้เธอออกสาวอ่ะ เธอไม่เคยออกสาวเลยอ่ะ Juepak Channel.